สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับอ่า ลิง Orangutan ของเราวันนี้ครับ อ่าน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 ่า เต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อย โอ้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  อ๋อ อ่า เอาหยุดก่อนหยุดก่อนเจ้าลิงหยุดก่อน วันนี้จะมานำฝูงสัตว์วิ่งแข่งกันนะครับเอาเริ่มจากจระเข้ก่อนนะ อ่าอีกัวน่าอีกัวน่าแข่งกันนะครับแข่งกันเลย โอ้ใครจะเก่งเก่งกันครับ โอ้ โอ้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  โอ้ สองตัวนี้ วิ่งไหวพอๆครับวิ่งไหวพอกัน อ่าอะไรครับ ช้างดีกว่าช้างดีกว่า โอ้ อ๋อ เจอกับควายหน่อยเจอกับควายหน่อยแข่งกัน เอาวิ่งโอ้ โอ้เอาเอาควายเป็นไรเนี่ย ควาย เอาควายตัวนี้ไม่เดินนะเอาควายตัวนี้มาแทนดีกว่า เอาเจอคู่ต่อสู้คู่ใหม่ครับ อืม อ๋อแน่โอ้เหมือนควายจะวิ่งไวกว่านะครับตรงนี้ อ๋อ ควายวิ่งไวกว่าควายวิ่งไวกว่า อ่าต่อไปเลยครับ นี่วัวนมวัวนม วัวนมตัวนี้เอา นะครับ ตบวัวนมก่อน อืม วัวนมกับควายแล้ว อ๋อ วัวนมไม่มีคู่ต่อสู้แล้วควายไม่เดินแล้ว โอ้ มาดูนี่ดีกว่าครับ ไดโนเสาร์ predator ดีกว่าครับ อืม เจอกับเจ้า T. rex เอ้า เอ้า แก๊งนี้แก๊งเชื่องช้านะครับเอาไดโนเสาร์ predator ขี้โกงนะครับไปดันเจ้า T. rex เข้าป่าไปแล้วเอ้า เอ้าเอ้า เอ้า เอ้าโอ้ โอ้ เอาโอ้โห ดันเจ้า T. rex นะครับตัวนี้อ๋อ อ่าเน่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 เชื่องช้าอยู่แบบนี้นะครับเอา ไดโนเสาร์คอยาวเลยครับ อืม ไดโนเสาร์คอยาวสองตัวนี้ครับ อ๋อ แข่งกันสิแข่งกันสิ เอา ตัวไหนครับตัวไหนวิ่งไวกันนะครับ อืม อืม โอ้โอ้ นี่เอาหัวชนอยู่นะครับหัวชนกันอยู่เนี่ย อ๋อ โอ้โหสีส้มตัวนี้เก่งกว่านะครับอ่า วางก่อนวางก่อนนะครับ อ้าว ดูคู่สุดท้ายเลยนะครับเอ้ โอ้ โอ้โอ้ เอาเอาตัวนี้ไม่เดินแล้วเดินมั่วกันนะ อ๋อ วางก่อนวางก่อน อืม อืม เอา มา เจอเจ้าแหนมคึกไปแล้วเอาแข่งกันหน่อยเอา โอ้ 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 โอ้เดินครับเดิน โอ้ สู้เจ้าแหนมคึกไม่ได้แล้ว เอาเอาเอาแย่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย